กราบสวัสดีครับ วันนี้คนไทยต้องตื่นรู้นะครับ วันนี้ผมมาขึ้นภูพาน มาธุระก็มาพบกับรถประสบอุบัติเหตุนะครับ เอ่อกอไก่งองูเก้าเก้าสองสาม ขึ้นมาจาก
มาจากขอนแก่น
ขึ้นมาจากขอนแก่นนะครับ เลยสมเด็จมา
จะไปนครพนม จะไปนครพนมจุดชมวิวผาเสวย
เอ่อโชคไม่ดีเลยนะคุณพี่นะ ไม่ไม่เจ็บใช่ไหมครับ
เจ็บคนขับอยู่นู้น
อ๋อครับครับครับโอเค
จะไปนครพนม
อ๋อครับผม
มาคว่ำอยู่จุดชมวิวผาเสวย
อืมครับ มาฟั่มมาคว่ำอยู่ที่ผาเสวยนะครับผม ก็แม่น่าเสียดายนะครับ คือ ผู้ขับขี่ท่านบอกว่าก็มาตามปกติ แต่บังเอิญ มันลื่นฝนตก ฝนตกนะครับ ถนนลื่น นะก็ ขอเรียนให้ ท่านที่ ขับรถระวังหน่อยนะครับ ก็ต้องเอารถสไลด์มา ขออนุญาตนะครับน้องโอ้โหนี่ ครับ มาจากขอนแก่นจะไป นครพนมแล้วก็ ครับนี่คือรถ สไลด์นะครับผม เอาคุณพี่เป็นเป็นเจ้าของรถนี้มาสไลด์
ให้เป็นลูกน้องครับ
อ๋อเป็นลูกน้อง <laughs> ครับ ก็ ระวังหน่อยนะครับ เบาๆครับเบาๆเพราะว่าถนนมันลื่น
ลื่นจริงครับ
ลื่นลื่นพี่ลื่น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 
อ่าเคล็ดแล้วเคล็ดแล้วมือนี้
อ่ะ เอ่อถ้าใครเห็นคลิปนี้ระวังหน่อยนะครับ เวลาเดินทางช่วงนี้นะครับฝนตกบนเขาภูพาน นะ เสียดายนะฮะโอ้โหรถใหม่ๆด้วย
ได้
ก็ เอ่อผู้ขับขี่ไม่ได้รับความไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับ นิดนิดหน่อย นิดหน่อยนะครับผม ครับ นะครับ ขออนุญาตหน่อย น้องเป็นรถยกใช่ไหมฮะ ไม่ใช่คนขับนะ ไหนคนขับอยู่ไหน อ๋อครับผมครับผมโอเค โอเคครับ
จับเลยพูด
ก็ ครับก็ขอกล่าวคำว่า กราบสวัสดีนะครับก็ขอเก็บภาพมาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม